หากมีใครคนนั้น เขาทำใจเธอให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้าบอกความจริง ฝากไปขอใจใครคนหนึ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ได้ขับรถ ผ่านมาที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ครับท่านผู้ชมครับ กำลังจะเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานี บังเอิญครับ คล้ายๆว่า ผมได้ยินเสียงว่าให้จอดก่อนให้จอดก่อนครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ได้ตัดสินใจจอดรถกระทันหันครับ ได้ยินคล้ายเสียงคนฮ้องบอกครับเนาะอุ้ยบอกมากกะขนหัวลุกครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ แทบไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชมครับ ขับรถผ่านมาดีๆได้ยินเสียงเช่นนี้ครับก็ขนหัวลุกเลยครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าสิเป็นแม่ฮันนี่บ่เพิ่นเรียกให้หยุดให้หยุดหยุดทำไมผมไม่เข้าใจครับหรือว่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภเมื่อได้หยุดแล้วก็ต้องเข้ามากราบ มาไหว้แม่ฮันนี่ศรีอีสานครับท่านผู้ชมครับ มาไหว้นำกันเนาะครับเนาะ สาธุสาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับ เอาจังไดดีครับผมได้ยินเสียงคล้ายๆว่าบ่ให้ไปบ่ให้ไปครับเอาละครับขนหัวลุกทีเดียวครับท่านผู้ชมครับไม่ให้ไปอุบล หมายความว่ายังไงครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าแม่มีลางสังหรณ์ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ต้องขอคิดพิจารณาก่อนนะครับเนาะ ว่าแม่ทักเอาละแม่เอ้ย ลูกบ่ไปละแม่เอ้ย ลูกสีเลี้ยวรถกลับ จังหวัดศรีสะเกษแม่ลูกไม่ไปแล้ว นี่ครับบอกมากก็ขนหัวลุกนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ โมกล้าไปแล้วครับเพราะว่าขับรถผ่านหน้าศาลแม่ฮันนี่ครับได้ยินเสียงทักดีครับท่านผู้ชมครับ ผมมีลางสังหรณ์อย่างจักอย่างครับท่านผู้ชมครับ ลูกก็ได้มาหาแม่แล้ว ก็ขอให้แม่จงเปิดโชคเปิดลาภด้วยแม่เด้อลูกกาสิได้นำไปฝากไปตอน เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมของแม่ว่าจังไดน้อแม่เนาะ ครับท่านผู้ชมครับพอดีนะครับพอต้องไปกันนะครับอุบลราชธานีครับมาจบลงที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ครับท่านผู้ชมครับ เอาละแม่ ก่อนอื่นเนาะแม่เนาะลูกสิขอไปกราบ ไหว้ อ่าหม่องที่ว่า เป็นหลักกิโลที่แม่ประสบอุบัติเหตุครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามผมมานะครับเนาะไปกราบหลักกิโล ที่ว่าอ่าแม่ฮันนี่ได้ประสบอุบัติเหตุครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิข้ามถนนไปนำกันนะครับเนาะท่านผู้ชมครับตามมาครับ อู้ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ครับ เวลากลางค่ำกลางคืนนะครับเนาะรถกระหลายพอสมควรนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะตามมาครับตามมาตามมาไปกราบไหว้ อ่ะหลักกิโลนะครับเนาะที่ว่าแม่ฮันนี่ได้ประสบอุบัติเหตุครับ มองซ้ายมองขวาก่อนครับท่านผู้ชมครับมีรถไหมอ่ะรถมันมีนะครับเนาะข้ามถนนมาด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ ข้ามถนนมาด้วยกันอู้รถเยอะเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ บีบแกอะไรผมล่ะครับ ฮะ ใกล้จะถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับรถเยอะเหลือเกินตอนนี้ก็สิมืดเนี่ยนะครับเนาะ มืดจริงๆครับผมไม่ได้เอาไฟมาแล้วครับมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ที่ว่า หลักกิโลที่แม่ฮันนี่เกิดประสบอุบัติเหตุนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ มืดตึ๊ดตื้อนะแม่เด้อ มืดตึ๊ดตื้อจริงๆ อ่ะครับตอนนี้ก็ถึงแล้วครับเนาะ เป็นหลักกิโลที่แม่ฮันนี่ได้ประสบอุบัติเหตุนะครับเนาะอู้กับผ่านมาหลายปีครับท่านผู้ชมครับ ผ่านมาหลายปีสาธุเด้อแม่เด้อ ปฏิลูกก็เลยมาแล้วแม่ ผมขับรถผ่านมาเส้นนี้คล้ายๆว่ามีเสียงเรียกนะครับเนาะให้หยุดหยุดบัดนี้ครับ ซึ่งในความสำนึกในจิตใจผมผมคิดว่าแม่ฮันนี่ เพิ่นบ่ให้ไปครับ อ่าสาธุแม่ คันหากว่าวิญญาณแม่ อ่ะยังสิงสถิตยังบ่ทันไปผุดไปเกิดเด้อแม่เด้อหรือว่าไปผุดไปเกิดแล้วก็สร้างก็ขอให้แม่อ่ะจง เปิดโชคเปิดลาภนะแม่เด้องวดประจำวันที่หนึ่งนะแม่เด้อเดือนสิบสองแม่ปีหกเจ็ดเอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากผมได้บอกกล่าวกับคุณแม่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็สิพาท่านผู้ชมครับเดินกลับไปศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับท่านผู้ชมครับพูดครับท่านผู้ชมครับเนาะข้ามถนนไปอีกครับอ่ะท่านผู้ชมครับตามมาอุ้ยตกใจหมดครับ อุ้ยตกใจหมดครับท่านผู้ชมครับ เสียงก็ก็แก๊ก ตามมาด้วยกันครับ ต้องมองซ้ายมองขวานะครับว่าว่ามีรถ มาหรือเปล่าครับตอนนี้ถนนโล่งว่างครับเป็นถนนโล่งว่างครับสามารถที่จะเดินอ่ะข้ามผ่านมานะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมก็ได้ย้อนกลับเข้ามาศาลเจ้าแม่ฮันนี่อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะเพื่อจะได้ขอโชคขอลาภเอาไปฝากเอาไปตอนท่านผู้ชมเลยครับ อ่ะ โอ้ยครับ มองซ้ายมองขวาก่อนครับมีรถไหมอุ้ยมีครับท่านผู้ชมครับรถมาแล้วครับ รถวิ่งมาคันหนึ่งนะครับเนาะ เอาละครับตอนนี้ถนนโล่งครับต้องรีบเดินนะครับเนาะรีบเดินรีบเดิน ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ถึงแล้วครับศาลเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับเนาะ ราชินีนักร้องลูกทุ่งหมอลำครับสาธุด้วยแม่ ลูกก็ได้ไปกราบไปไหว้หลักกิโลที่ว่าแม่ประสบอุบัติเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนสิขอโชคขอลาภจากแม่นะครับเนาะผมสิขึ้นไปอ่าร้องเพลงนะครับให้กับแม่ฮันนี่ฟังครับเพื่อสิอ่าขอโชคขอลาภจากแม่นะครับเนาะ อ่าเพลงหยังเนาะแม่เนาะ เพลงหยังก็ได้เนาะแม่เนาะ ผมสิขึ้นไปร้องกันเถิดนะครับเนาะ สาธุด้วยแม่เด้อ ครับท่านผู้ชมครับตามมาครับ ก่อนสิขอโชคขอลาภจากแม่นะครับเนาะ สาธุสาธุแม่ ครับแม่บดีลูกก็สิได้ อ่า ร้องเพลงให้แม่ฟังเด้อแม่เด้อขอให้แม่จงออกมารับฟัง เอาเป็นผลงานเพลงพบรักปากน้ำโพเนาะแม่เนาะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อแม่เด้อ
พี่ เป็นหนุ่ม ลุ่มเจ้าพระยา ล่องเรือไป ขายค้า เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายันคล้อยต่ำลอยลำถึงปากน้ำโพ หันหัวเรือลามโซข้างปากน้ำโพ สักคืน พี่เร่ร่อนนอนกิน กับเรือน้องจงคิดเอื้อเฟื้อให้จอดเรือหน้าบ้านขวัญ ยืนคืนนี้เดือนแจ่ม ขอจอดพักแรมสักคืน พอรุ่งเช้านอนตื่นจะลาขวัญยืนล่องเรือต่อไป เป็นบุญตาที่ได้มาปากน้ำโพ พบน้องคนโก ผูกโบใส่เสื้อสี ไพร น้ำใจเอื้อเฟื้อหนุ่มเรือไม่อยากลาไกล อยากขายเรือซื้อนาซื้อไร อยากอยู่ใกล้ แม่ขนตางอน รุ่งอรุณแล้วเจ้าแก้วตา ต้องถอยเรือก่อนนะแม่ขนตา ขอลาก่อน ชาวเรือต้อยต่ำตัวดำเหมือนดินนาดอนโบกมือลาแก้วตาขวัญอ่อนแม่ขนตางอนอย่าลืมชาว เรือ สาธุสาธุ ขอให้ คุณแม่จงมอบโชคมอบลาภให้เด้อบัดนี้
ก็หวังว่าคุณแม่คงสิชอบคงสิพอใจเด้อแม่เด้อสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวผมสิลองอีกเพลงหนึ่งครับเนาะความในใจ ออกมารับฟังเด้อแม่เด้อสาธุสาธุ
หากมีใครคนนั้นเขาทำใจเธอให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้า บอกความจริง ฝากไปของใจใครคนหนึ่ง คอยข้างหนึ่งรำพึงแต่เธอ หากไปดีมีรัก รักจงมั่นคงแน่นอนหากใครคลอน จากลา น้ำตาเธอคงล้นเอ่อบอกความจริง เถิดนาฉันมาเอาใจเพียงเธอ คอยพบเจอละเมอ หา หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแล ปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจ ฉันยังรอเธอไม่ห่าง จดจำคำคำนี้ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ ฝากไป มีคลายดวงใจให้วันจะรอคอยแต่เธอรักเธอเธอคงมั่น คอยนับวันให้เธอกลับมา
ครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ที่เมื่อนี้ ก็ได้มีโอกาส ได้มาร้องเพลง ถวายให้กับแม่นี่ครับเพื่อสิขอโชคขอลาภนำไปฝากนำไปตอนท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับเอาละครับผมก็ได้ร้องเพลงถวายให้กับแม่ฮันนี่ศรีอีสานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับบัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วแม่เอ้ยคันหากว่าแม่งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีหกเจ็ดลูกขอสามตัวตรงๆนะแม่เด้อและก็ขอสองตัวตรงๆขอให้แม่จงมีความเมตตาขอให้แม่จงปราณีหยิบโชคหยิบลาภใส่มือ แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับหน้าที่สำคัญนะครับเนาะผมสิขอโชคขอลาภจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล เอาเป็นสามตัวก่อนครับท่านผู้ชมครับเป็นสามตัวถึงนะครับเนาะ เอาละครับเรื่องการตัวแรกครับว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับเนาะสิให้ตัวไหนครับเอาละแม่เอ้ยแม่ลูกกันได้ร้องเพลง ถวายแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วคันหากว่าแม่พ่ออกพ่อใจก็ขอให้แม่จงหยิบโชคหยิบลาภเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกนะครับเนาะแม่หยิบให้แล้วครับท่านผู้ชมครับเอาละครับ อ่ะมาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับแม่ให้แล้วครับเป็นเลขหกครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสาธุด้วยแม่เด้อเอาละครับท่านผู้ชมครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ต่อไปเป็นโตที่สองครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันนะครับเนาะว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับงวดนี้สิให้เท่าไหร่ครับเอาละครับ แม่หยิบโชคหยิบลาภต่อโชคต่อลาภใส่มือลูกใส่มือหลานนะแม่เด้ออย่าให้ผิดอย่าให้เคลื่อน อย่าให้เพี้ยนนะแม่เด้อสาธุสาธุเอาละครับตัวที่สองครับแม่หยิบให้แล้วครับ เป็นเลขห้าครับท่านผู้ชมครับเป็นหกห้าครับ เป็นหกห้าอ่ะชัดเจนนะครับเนาะชัดเจน ครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นโตสุดท้ายอีกเลยครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวเอาละครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายจริงๆอ่ะแม่เอ้ยสิให้ตัวใดละแม่เอ้ยหยิบใส่มือลูกมือหลานนะแม่เด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับผมมีความเชื่อจริงๆครับว่างวดนี้แม่ต้องให้สามตัวตรงๆครับเนาะจะเป็นหกห้าอะไรนั้นครับมาลุ้นกันครับเอาละครับท่านผู้ชมครับแม่ฮันนี่ซีสานให้แล้วครับเป็นหกห้าเก้าครับท่านผู้ชมครับ หกห้าเก้า สาธุสาธุแม่ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ศาลเจ้าแม่ฮันนี่หรือว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับเนาะเพิ่นก็ให้โชคลาภครับเป็นเลขสามตัวก็คือหกห้าเก้าครับท่านผู้ชมครับเอาละแม่ต่อไปเป็นเลขสองตัวนะแม่เด้อสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งบ้านเฮาเรียกว่าเลขข้างล่างแม่เอาละแม่ หยิบขึ้นมาแม่หยิบขึ้นมาใส่มือลูกใส่มือหลานให้ตรงๆนะแม่เด้อ เอาละครับ ซึ่งเมื่อนี้ผมมีความสังหรณ์ใจแล้วครับ ก่อนสิไปอุบลนะครับเนาะผมขับรถผ่านศาลเจ้าแม่ฮันนี่ครับคล้ายๆมีเสียงเรียกครับ มีเสียงเรียกให้หยุดให้หยุดครับ ผมก็ว่าเสียงไผเนาะอยู่หน้าศาลแม่นี่แต่ผมคิดเองมีความเชื่อ นะครับแต่ว่าผมมีความเชื่อครับว่า เป็นเสียงแม่ฮันนี่ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะเอาละครับต่อไปเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายรางวัลสองตัวนะครับเนาะอ่ะมาลุ้นกันครับว่าศาลเจ้าแม่ฮันนี่ หรือว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสาน หมอลำราชินีลูกทุ่งครับเพิ่นจะให้ได้ครับสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับท่านผู้ชมครับ เอาละแม่จะให้ตัวใดก็ต่อมาเซ็นมือลูกมือหลานนะแม่เด้อเอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับแม่ให้แล้วครับเอาละครับเลขสองตัวเป็นเลขหกอีกครับท่านผู้ชมครับว่าอาจารย์ได้ละแม่ก็มีแต่เลขหกเลขหกใช่ไหม ตัวนี้แม่นว่าแม่ ครับ ซึ่งผมก็มีความมั่นใจนะครับเนาะแม่ต้องให้แน่นอนครับ เป็นเลขหกครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นตัวสุดท้าย มาลุ้นกันล่ะครับว่าแม่ฮันนี่ครับสิให้ตัวนะครับสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวครับเอาละแม่ ตัวไหนเนาะแม่เนาะโอ้ยเห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับหน้าตาสดใสงามทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ เป็นสาวที่งามแล้วก็เสียงดี แต่น่าเสียดายนะครับเนาะได้จากไปในวัยอันไม่สมควรครับท่านผู้ชมครับเอาละครับตัวสุดท้ายแล้วครับแม่ให้ตัวไหนเนาะเอาคนคักๆก่อน ครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายนะครับแม่ให้เป็นที่เรียบร้อยครับ หกสิบครับท่านผู้ชมครับหกสิบหรือว่าเก้าสิบนะครับเนาะอ่ะสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆแม่ฮันนี่ก็ให้เป็นที่เรียบร้อยครับไม่ว่าจะเป็นเลขสลากกินแบ่ง อ่ะสามตัวและสองตัวนะครับเนาะสาธุนะแม่เด้องวดนี้ให้ปังๆนะแม่ให้เขาตรงๆให้ เอฟ ซี ของแม่สิได้มีอ่าเงินมีทองใส่เที่ยวปีใหม่นะแม่เด้อสาธุสาธุแม่ ครับท่านผู้ชมครับสรุปครับสรุปนะครับเนาะอ่ะสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งครับเดือนสิบสองปีหกเจ็ดครับซึ่งแม่ฮันนี่นะครับเนาะเพิ่นก็ให้เป็นเลขสามตัวครับก็คือครับอ่าหกห้าเก้าครับท่านผู้ชมครับหกห้าเก้าส่วนเลขสองตัวครับแม่ฮันนี่ให้ก็คือหกศูนย์หรือว่าเก้าศูนย์นะครับเนาะส่วนเลขสามตัวครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมอาจสิไปตัดเล่นนะครับเนาะจะไปตัดเล่นเป็นสองตัวไม่ว่าจะเป็นหกห้าห้าหกหรือว่าห้าเก้าเก้าห้า หกเก้าเก้าหกอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับครับท้ายสุดสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับโดยเฉพาะแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับเนาะจงดลบันดาลครับให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะจงโชคดีสมหวังสมปรารถนาวันนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ Studio กะบ่มีอ่าสิ่งตอบแทน เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังนะครับเนาะนอกจากขออวยพรครับให้ท่านผู้ชมจงรวยๆเฮงๆเงินทองไหลมาเทมาครับถูกรางวัลที่หนึ่งครับวันนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ขอลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ